การขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ด้วยระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วม PGS กรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานหลักที่มีภารกิจสำคัญด้านการพัฒนา ฟื้นฟู และจัดการที่ดิน รวมถึงส่งเสริมโครงการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ โดยสนับสนุนให้เกษตรกรที่มีความพร้อมและเต็มใจเข้าสู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ การถ่ายทอดองค์ความรู้ เป็นที่ปรึกษาและสนับสนุนปัจจัยที่จำเป็นในการผลิตเกษตรอินทรีย์ให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ กรมพัฒนาที่ดินได้ร่วมกับมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทย ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงกำไร พัฒนาระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วม PGS เพื่อให้เกษตรกรได้นำมาใช้ประโยชน์ในการเข้าสู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม กรมพัฒนาที่ดินได้ใช้ระบบการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม หรือ PGS เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนพัฒนาเกษตรอินทรีย์ ซึ่ง PGS คือระบบการรับรองเกษตรกรอินทรีย์โดยชุมชนตามหลักการและมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากล ด้วยการมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของชุมชน ภายใต้การสร้างพื้นฐานความไว้วางใจซึ่งกันและกัน การเป็นเครือข่ายทางสังคม และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ คุณสมบัติของกลุ่มเกษตรกรที่จะทำเกษตรอินทรีย์ PGS หนึ่ง มีการรวมกลุ่มผู้ผลิตที่ลักษณะการเกษตรที่คล้ายกัน หรืออยู่ในละแวกเดียวกัน ห้ารายขึ้นไป สอง พื้นที่การผลิตมีความเหมาะสมกับระบบเกษตรอินทรีย์ สาม ผู้ผลิตทุกรายมีหัวใจมุ่งมั่นสู่เกษตรอินทรีย์ สี่ มีความสมัครใจและต้องการการรับรองแบบมีส่วนร่วม ห้า กลุ่มมีความเข้มแข็งและมีศักยภาพในการพัฒนา เช่น การจัดการด้านการผลิตและการตลาด มีภาคีเครือข่ายเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุน สรุปขั้นตอนการดำเนินงานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม หนึ่ง วิเคราะห์สถานการณ์กลุ่มว่าสมาชิกในกลุ่มมีการเพาะปลูกพืชอะไร ทำการเลี้ยงสัตว์ชนิดใดบ้าง มีสมาชิกคนใดบ้างที่พร้อมทำการผลิตในระบบเกษตรอินทรีย์ มีสมาชิกกี่คนที่ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ แล้วจัดทำโครงสร้างของกลุ่มให้มีความชัดเจน เพื่อวางแผนการบริหารจัดการและการขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่มให้มีความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ สอง เรียนรู้ทำความเข้าใจมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ โดยเข้ารับการอบรมเรื่องเกษตรอินทรีย์กับหน่วยงานต่างๆ และถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกในกลุ่ม สาม เรียนรู้กระบวนการ PGS กำหนดการประชุมกลุ่มเป็นประจำ การวางแผนการบริหารงานในกลุ่มทุกรอบการผลิต ร่วมกันกำหนดกฎกติกา บทลงโทษ และมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของกลุ่ม รวมทั้งเสนอปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อให้การควบคุมมาตรฐานการผลิตเกษตรอินทรีย์ เป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ สี่ กลุ่มให้คำปฏิญญา สมาชิกทุกคนให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของกลุ่ม ห้า กลุ่มจัดทำเอกสารที่จำเป็น ได้แก่ ใบสมัครเข้าร่วมระบบ PGS จัดทำข้อมูล ชื่อ ที่อยู่ แผนการผลิตเกษตรอินทรีย์ แผนผังแปลง ตำแหน่งพื้นที่ปลูก ขนาดแปลง ประวัติการทำแปลง ปริมาณและคุณภาพผลผลิต หก กลุ่มรวบรวมฐานข้อมูลสมาชิกทั้งหมดในกลุ่ม เพื่อลงทะเบียนข้อมูลกลุ่มเกษตรกร สมาชิกของกลุ่ม ที่สมัครเข้าร่วมระบบการรับรอง PGS ในเว็บไซต์ของมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทย เจ็ด ร่วมกันตรวจเยี่ยมฟาร์มเพื่อน และตัดสินให้การรับรอง แปลงผลิตทุกแปลงต้องได้รับการตรวจเต็มรูปแบบตามข้อกำหนด โดยใช้แบบตรวจประเมิน ทำการตรวจเยี่ยมฟาร์มเพื่อนตามรอบของพืชที่ผลิต และนำผลการตรวจประเมินเข้าที่ประชุมกลุ่ม ให้คณะกรรมการตัดสินให้การรับรอง แปด ผู้ประสานงานกลุ่ม นำข้อมูลรายการผลการตรวจประเมินฟาร์ม สรุปผลการตรวจรับรองฟาร์ม และข้อมูลรายชื่อสมาชิกในกลุ่มที่ผ่านการรับรอง PGS ที่มีรายละเอียดของผลิตผลทั้งหมด จำนวนพื้นที่ที่ผ่านการรับรอง บันทึกข้อมูลในเว็บไซต์ของมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทย เพื่อให้สามารถตรวจสอบข้อมูล และพิจารณาออกใบรับรองได้ สนใจทำเกษตรอินทรีย์ PGS ติดต่อมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ของสถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัดทั่วประเทศ และสำนักงานพัฒนาที่ดิน เขต หนึ่งถึงสิบสอง ดับเบิลยู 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 ดอท แอล ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เบอร์โทร หนึ่งเจ็ดหกศูนย์